วันนี้ผมก็จะมารีวิวสไตล์ NEL Reo นะครับ สไตล์นี้มันก็เอ่อ สุ่มยากนี่แหละ และอีกอย่างนะ โอกาสโคตร fake ห้าเปอร์เซ็นต์จริงปะเนี่ย เพราะในรหัสหลักผมเนี่ยห้าสิบ lucky ไม่ได้ mythic สักตัว อาจจะเป็นเพราะดวงผมก็ได้ ไม่เกี่ยวกับโอกาสปลอมหรอก นอกเรื่องมามากแล้ว ไปรีวิวกันเลยนะครับ ส่วนโฟคาเมเลียนโดนปรับเป็น mythic ไหมผมก็ไม่รู้นะครับ จากมาจะไม่ใช่มัตเตอร์ เออ Master นี่แหละถูกแล้ว Master of All Trades กลายเป็น mythic นะ เปลี่ยนจาก Chameleon มาเป็น Master of All Trades ส่วนโฟเนี่ย ไม่แล้วกันผมจะ ไปหาข้อมูลแล้วก็มาอธิบายแล้วกัน หลังจากที่ผมได้ไปอ่านความสามารถมาดีดิตแล้วก็ความสามารถก็ดีอยู่นะ ก็คือ ส่งไกลขึ้น แล้วก็เล็งไปที่คนที่จะส่งด้วยมันบอกว่า auto track แล้วก็บวกหนึ่ง dribble stamina ลดน้อยลง แล้วก็เพิ่ม stamina regen stamina regen เร็วขึ้นนะ ทำให้วิ่งเร็วขึ้นด้วย ถ้าจะให้ผมบอกหมดความจำปลาทองของผมบอกเลยว่าจำไม่ได้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้แล้วกัน นอกเรื่องมามากแล้ว ไปรีวิวกันเลย สไตล์นี้ผมไม่รู้ว่าก๊อป Master ได้ได้ไหม หรือว่าต้องเป็น ulti เท่านั้น เพราะว่า ulti มันชื่อว่า Master Chameleon ส่วน skill แรกก็คือ skill Chameleon เป็น skill ก๊อปนั่นเอง Choose ability to copy โอเค Destroyer Domain นี่ครับผมก๊อปเนลลินมา แล้วผมก็ต้องเอาอีกรหัสมาด้วยนะครับ เพราะว่ามันมี skill ส่ง ไม่เป็นไรส่วนเรื่อง skill ส่งเอาไว้ตอนสุดท้ายแล้วกัน เพราะว่าผมจะเอาไปใช้โชว์ในเซิร์ฟธรรมดา แต่ว่าผมต้องได้บอลนะ แล้วผมก็ต้องไปแย่งตำแหน่งกองหน้ากับคนอื่นด้วย
言われた言葉の意味がやっと腑に落ちた気がする。この憤りを信じ、赤い衝動に身を委ねろ。俺は俺だ。俺はエゴイスト。愛し凛だ。
skill ที่สองแบบไม่มีบอลจะชื่อว่า Camouflage นะครับ ก็จะเป็น skill เนี่ย อย่างเท่ ส่วนนี้ก็ Close Quarters Dribble น่าจะมีศัตรูอยู่ข้างหน้าใกล้ๆ แล้วทำไม skill นี้ผมใช้ไม่ได้ เอา bug เลย อ๋อ นี่ นี่ไงผมใช้ได้แล้ว เมื่อ เมื่อกี้มัน bug อะไรก็ไม่รู้นะ แล้วก็จะมี skill ส่งเป็น skill long pass นะ เป็นการส่งบอลเดี๋ยวเอาไว้ท้ายคลิปแล้วกัน ต่อไปก็จะเป็นการเปิดโหมด striker นะ เฮ้ย strike เฉย ก็จะเป็นโหมดการบุก ซึ่งผมบอกเลยว่า skill นี้ยิงแรง มันทำให้ยิงแรงขึ้นมากๆเลย มาดูกันระยะนี้จะเข้า เข้า ส่วน skill นี้มีชื่อว่า Cross Elastico Nutmeg ไม่ดิ Steel Step ก่อน เนี่ย มันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย Bro please fix it bro ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะใช้โหมด strike มี skill ยิงด้วยครับทุกคน นะมันมี skill ยิง อ่ะ แล้วก็ bug อีกแล้ว อ๋อ เป็นลูก ลูกยิงแบบ แบบสามเหลี่ยม มันเขียนว่าเป็นไตรอะไรก็ไม่รู้ช็อต ไม่รู้อ่านไม่ทัน ส่วน skill Steel Step อันเอาอีกแล้วมัน bug อีกแล้วหรือว่าผมรีวิวไปแล้วแล้วแต่ว่าลืม ถ้าผมรีวิวไปแล้วผมจะตัดออก มันแย่งได้ งั้นผมจะไม่ตัดฉากนี้ออกแล้วกัน ส่วน Defense Mode ก็เหมือนเดิมเพราะฉะนั้น หรือมันอาจจะมีมากมากกว่านี้แต่ว่าผมไม่รู้ไง มาดู skill ulti กันครับ
これが俺の新しいスタイル。カメレオン。
Chameleon
この試合での俺の役割。カメレオン。
Chameleon Defense ส่วนนี้อะไรก็ไม่รู้ Copy ไปไปแล้วมันคือ มันมันใช้เลย มาดู skill skill แรกมันก็เป็น skill Copy นั่นแหละ มันชื่อว่า Master อะไรสักอย่าง Master Copy ก็จะเป็นการ Copy skill ulti ของศัตรูนะ ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้ เพราะฉะนั้นผมจะเอา A New Toy แล้วกัน นี่คือการใช้ skill ที่สิ้นเปลืองที่สุดในโลก ต่อไปก็จะมี skill เดิมเลยนี่หว่า เอ Close Quarter Dribble ส่วน skill นี้ก็จะชื่อว่า Neo Tap Lift ไม่ ฉัน รู้ไหมว่าฉันเห็นมันมากี่ครั้งแล้ว เก็บลูกในพริบตา Tap Lift แล้วก็ กระโดดกลับหลัง นางเซชิโร่ก๊อปปี้ มีการแบบเตะหลอกไปแบบโค้งไปทางซ้ายเหมือนเตะหลอก ถือว่า skill นี้ก็ ดีเลย เนี่ย แล้วก็มีอีก skill นะ เป็น skill ก๊อปปี้ของไอคุ ก็จะเป็นการหม่งบอลออกนะ แล้วก็เท่ เหมือนจะเท่กว่าไอคูด้วย ได้เวลา skill skill สุดท้ายแล้ว skill ส่งนั่นเอง นี่ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ผมจะได้ส่งแล้วแหละ เอาไม่ เอา ส่งไปให้โก นี่นะก็จะเป็น skill ส่งนะ เพื่อนส่งมาเพื่อน สวย ก็สำหรับผมสไตล์เลโอถือว่าเป็นสไตล์ที่ดีพอสมควรผมให้ เออเจ็ดเต็มสิบแล้วกัน บั๊กเยอะ ก็ มันก็ดีแหละแต่ว่ามันมันไม่เท่าอีมันแบบเข้ามาแล้วไร้สมดุลจัด แต่เลโอนี้ก็ยังพอแบบมีแบบ balance มีสมดุลอะไรประมาณนี้อยู่ มันไม่ได้โกงถึงขั้นแบบไร้ balance เกินไป ส่วนคิงนี่ เนื้อเพอะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ